ถุงเท่าไหร่ครับ น้ำถุงกี่บาทครับ ถุงเท่าไหร่ครับ ร้อยหนึ่ง ครับเอาถุงหนึ่งครับ อืมพี่น้องไข่ลูก ลายดีเนาะ เออตัวเอาก้อนก็ได้ เอาก่อน ครับสวัสดีพี่น้องวัดสุขสุขคนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ให้ ชายแดน ไทยเขมรนะพี่น้อง จึงว่ามา ต่อบัตรนะพี่น้อง มาต่อบัตรเนาะมาต่ออยู่ ให้ เขมรไปเด้อเนาะพี่น้องชายแดนไทยเขมรเนาะ ก็ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องว่าสิเป็น บาคนสิได้หรือบ่เนาะก็ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเนาะ กำลังต่อแถวสิ ไปปั๊มบัตรเนาะพี่น้อง
รอบ
อืม
รอบน่ะข้อยมามีอยู่สามคัน
โอ้คนหลายดีเนาะ อืมคนหลายดี
แบ่งเป็นสองแถวครับจะได้ไวนะ แบ่งเป็นสองแถวนะ สองแถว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 
คนหลายดี
คนเลยนะ พาสปอร์ตอ่ะตีเสร็จแล้วอ่ะ
อืมคนหลายดี ต่อแถว สองแถว คนหลายขนาดนั้น มันหลายกว่าเดือนก่อนเนาะ บางเดือนก่อนบ่ได้ นั่งถ่าเอาบัตรพี่น้อง นั่งถ่าเอาบัตรไป ปั๊ม เพิ่นก็สิเอิ้นชื่อเนาะ มันก็ได้บัตรที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิไปปั๊มอยู่ ฝั่งเขมรเนาะบัดนี้เนาะสิข้ามไปปั๊มอยู่ฝั่งเขมรเนาะ มันสิเป็นฝั่งเขมร คนได้ดีพี่น้อง ต่อคิวกันอยู่ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งเขมรนั่นเอง เป็นฝั่งเขมร เราสิไปปั๊มอยู่เขมรแล้วก็สิ ปั๊มเขมรแล้วแล้วก็สิ ปั๊ม เข้าไทยบัดนี้เนาะ ปั๊มเข้าประเทศไทยปั๊มเข้าประเทศไทยแล้วถือว่า ให้เสร็จสิ้นเนาะ เป็นภาษาเขมรด้วย ประเทศเขมร <laughs> มาเที่ยวประเทศเขมรเนาะ ตอนนี้เราก็ปั๊มบัตรแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิ <laughs> เลาะ เลาะซื้อ แนวกินกันเนาะ เดี๋ยวสิเลาะซื้อแนวกินกัน แล้วก็สิ กลับเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิ เลาะซื้อแนวกินเนาะพี่น้อง ขายอิหยังแหน่เด้มีอิหยังแหน่เนาะ โอ้ข้าวจี่พี่น้องข้าวจี่ก็มีเนาะ ข้าวจี่ อืมไข่ดอง ไข่ดองโอ้ เขียบ ไข่ดอง โอ้ไข่ดองหลายอีหลีพี่น้อง อ่าตัว ข้าวจี้พี่น้องเอ้ย จี้สมโอ ลายดิ ซื้อไข่ลูกวะ ซื้อไข่ลูกเนาะ เอาบ่
ใช่ลูก
เออคนละห้าสิบบาทร้อยหนึ่งใช่ไหม
สิกินค่ารถเลยบ่
เออสิเป็นหยัง
เอา
เราไปปั้นกันอยู่นี่คนละห้าสิบบาท เนาะ เอาเนาะ <laughs>
แต่
ถุงเท่าไหร่ครับ น้ำถุงกี่บาทครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
เลย
ร้อยหนึ่ง ครับเอาถุงหนึ่งครับ อืมเป็นน้องไข่ลูก ลายดีเนาะ เออต้องเอาก้อนก็ได้ เอาก้อน ไป
ไปอยู่รถแล้ว เรามีรถเลย
อืมรถ เดี๋ยวเราจะ นี่เนาะ มาซื้อเอาอันนี้อีกนะ โอ้ นี่ก็สิ เมื่อเนาะพี่น้องวันนี้ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องให้ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แน่เนาะเพื่อจะได้เห็นคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมาได้เนาะพี่น้อง ก็พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง